สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีวันที่ 5 พฤศจิกายน 68 นะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นสูตรง่ายๆเหมือนเดิมของรัฐบาลไทยนะครับในงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 68 ก็จะเป็นสูตรเน้นหาตัวเลข 3 ตัวนะครับ มาดูวิธีการทำนะครับจากงวดประจำวันที่ 1 กันยายน 68 วิธีการทำนำตัวเลข 6 ตัวของรางวัลที่ 1 ในงวดนี้ออกมานะครับก็คือเลข 506 356 เลข 5 หลักแสนนับลงมา 3 ตำแหน่งแล้วก็นับขึ้นไป 1 ตำแหน่งก็จะได้เลข 4 เลข 3 เลข 2 เลข 6 มาจับคู่เป็นตัวเลข 2 ตัวก่อนนะครับตามเส้นสีเขียวที่โยงจะมีเลข 4 เลข 3 เลข 6นำมาจับคู่เป็นตัวเลข 2 ตัวให้ครบทุกตัวจะมีเลข 4 3 4 6 3 6 มาดูตำแหน่งในวงกลมสีเขียวนะครับเลข 46 โยงไปหาเลข 6 ก็คือตำแหน่งที่นำมาจับคู่เป็นตัวเลข 3 ตัวนะครับจะได้เลข 646 ก็จะตรงกับตัวเลข 3 ตัวของรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 68มาดูในงวดวันที่ 1 ตุลาคม 68 นะครับตามวงกลมสีเขียวเลข 98 โยงไปหาเลข 7 จะได้เลข 987 ซึ่งมาตรงกับตัวเลข 3 ตัวของงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 68 งวดต่อมาวันที่ 16 ตุลาคมนะครับตามวงกลมสีเขียวเช่นเดียวกันนะครับ 66 โยงไปหาเลข 9 จะได้เลข 669 ซึ่งมาตรงกับตัวเลข 3 ตัวในงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 68 มาดูในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 68 นะครับตามวงกลมสีเขียวจะได้เลข 98 โยงไปหาเลข 8 ก็จะได้เลข 988 แล้วก็มาตรงกับตัวเลข 3 ตัวในงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 68 มาดูในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 68 นะครับมาวิเคราะห์หาตัวเลข 3 ตัวกันนะครับจากการเปรียบเทียบทั้ง 3 งวดที่ผ่านมานะครับตำแหน่งที่ถูกโยงไปจับเป็นตัวเลข 3 ตัวนั้นจะสลับตำแหน่งกันนะครับ ทางงวดนี้ ถูกไปนำจับคู่อยู่ด้านบนงวดต่อไปจะสลับมาอยู่ด้านล่างเป็นอย่างนี้เสมอนะครับตัวเลขจะไม่ออกในตำแหน่งเดิม ตามรูปภาพเลยนะครับทั้งตำแหน่งตัวเลข 2 ตัวและก็ตำแหน่งที่ถูกนำมาจับเป็นตัวเลข 3 ตัวนั้นจะขึ้นลงขึ้นลงอยู่ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นในงวดนี้นะครับ กลุ่มตัวเลข 2 ตัวนะครับก็จะได้เลข 2515 ตัวเลข 3 ตัวจะได้เลข 254 154 เลขกัน 3 ตัวนะครับ253 250 เอาละครับท่านผู้ชมขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ